มาดูคู่ไฮไลท์กันเลยนะครับ คู่4ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ manchestercity นะครับ เปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือน ของ manchesterunited ฮาพรานนะครับ เรามาวิเคราะห์กันให้เห็นเน้นๆเนื้อๆกันเลยนะครับ จุดข้อดีข้อเสียของแต่ละทีมนะครับ มีจุดไหนดี มีจุดไหนเด่น มีจุดไหนเสีย มีจุดไหนบกพร่องกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ manchestercity นะครับ ข้อดีนะครับ เทคนิคดี บอลมีระบบครองบอลได้ดีครองเกมได้ดีนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ข้อเสียขาดไอเดียในการเข้าทำประตูนะครับ ตื้อๆตันๆ ไม่รู้จะเข้าทำยังไง ต่อบอลไปต่อบอลมาถ่ายซ้ายถ่ายขวา เหมือนจะรอให้ฮาแลนด์ยิงอย่างเดียวนะครับ นักเตะแต่ละคนยังไม่กลับเข้ามาอยู่ในฟอร์มที่พีค กลับมาสู่ในฟอร์มที่ดีอีกเลยนะครับ แต่ละคนนะครับ โอ้โห นี่คือข้อเสียของ manchestercity นะครับ แล้วก็ถ้าเอามาติอุส นูเนสลงแบ็คขวาอีกก็บันเทิงศิลป์นะครับ งานนี้ เรามาดูข้อดีของ manchesterunited กันบ้างนะครับ เกมนี้ครับอาจจะเหมาะกับพวกเขาก็ได้นะครับ การเจอกับทีมใหญ่ๆนะครับ manchesterunited นี่เหมาะกับเกมรับนะครับ แล้วก็รอโต้กลับมากกว่านะครับ เกมของอาโมริมนะครับ แท็กติกของอาโมริมนะครับ เกม transition นี่เหมาะกับพวกเขานะครับ เกม รุกที่ฉาบฉวยนะครับ อาศัยจังหวะการโต้กลับเร็วอย่างเงี้ยครับ นะครับ ใช้กองหน้าเร็วๆนะครับ อย่างไบรอัน เอเบอร์โม อามัด ดิยาโลนะครับ โต้กลับ นะครับ เวลาทีม รุกเขาบุกเพลินๆนะครับ แล้วก็เกิดเสียบอลกลางทางเงี้ย แล้วก็โต้กลับ transition เร็วเนี่ย นี่คือจุดดีของพวกเขาเลยนะครับ manchesterunited นะครับ เขาเหมาะกับ เจอกับทีมใหญ่มากกว่านะครับ ในแท็กติกของอาโมริมนะครับ แต่เจอทีมเล็กๆก็บุกไม่เป็นนะครับ เกมนี้นะครับ เบนจามินเชสโก้นะครับ ต้องลงแล้วป่ะนะครับ โอ้โห เกมนี้เหมาะกับพวกเขานะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ขาดสมาธิในเกมรับนะครับ โอ้โห จัดระเบียบเกมรับไม่ดีนะครับ เวลาบุกเข้าไปเงี้ย ถ้าจบไม่ลงนะครับ จบไม่คมนะครับ เวลาเขาโต้กลับมาคือ จัดระเบียบในเกมรับได้มั่วซั่วนะครับ โอ้โห ไม่รู้จักการทดแทนตำแหน่งนะครับ โอ้โห คือคุณสามารถทดแทนตำแหน่งกันก่อนได้นะครับ เวลามาอาจจะยังไม่ลงตำแหน่งไอ้นั้นอาจจะยังไม่มาแบ็คขวาไอ้นี่อาจจะยังเซนเตอร์ยังไม่ลงมาอะไรเงี้ย คุณก็ทดแทนตำแหน่งกันก่อนก็ได้นะครับ รอให้บอลตายแล้วคุณค่อยกลับเข้าตำแหน่งตัวเองก่อนนะครับ แต่ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูมาได้หลายเกม การทดแทนตำแหน่งยังมั่วๆกันอยู่นะครับ ก็โดนแบบนี้หลายลูกเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสีย แต่เรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะออกยังไงครับ ผมยังมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะบุกมาทำเซอร์ไพรส์ big surprise ได้นะครับ สามารถบุกเอามาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าเสมอกลับไปได้เลยนะครับ